And you just need to know I love you. All alone in an ocean, feel my soul, pure devotion. Darling, you're the only one that takes my breath away. All these waves pull me under, and just like rain before the thunder, love can get much deeper than it seems. Much
ตลาดถนนคนเดิน ตอนฝนตก
ค่ะฝนตก
ไม่รู้ จะเลิศไหม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ คือเพิ่งมาถึงอะเพิ่งเข้ามาเลยอะไม่รู้ว่าตลาดตลาดอะวายหรือยัง
อืม
ไป เดี๋ยวพาเดินไปดู ไปเรื่อยๆเลยละกันนะคะ
เดี๋ยวว่าเดินตรงๆอย่าง
โอ้โห รถคันนี้โคตรจ้าบเลย ลายเสือดาว แม่เสือสาว อ่ะ เราเดินกันไปข้างในเลยนะคะ
เดี๋ยวคุณจะมีร่มหรืออะไรซื้อให้
ไม่มีชาวต่างชาติเยอะเหมือนนะเนี่ย ไอตอนที่เรามาเนี่ยเขาเรียกว่ามาพร้อมกับพายุค่ะ นี่ คุณแม่
ขายได้ซื้อหนึ่งฮัลโหล
<laughs> ทริปนี้มากับคุณแม่
เฮ้ยเย็น
เย็นเหรอคะ
เย็น
เอาเสื้อไหม
ไม่เอา
เห็นไหม
เย็นสู้
นี่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมมาม่านะ ตอนแรกชวนมาหลายรอบแล้ว หนาว ฉันกลัวหนาว
อืมตอนนี้ฉันก็หนาว
แต่ฉันก็ต้องมาแล้วล่ะ ไม่งั้นถ้ากลัวหนาวอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้ไปไหนสักที วันนี้เลยพาออกมาแล้ว นี่คุณแม่ของเราต้องมา นี่ไง นี่ไง ถึงหน้าตลาดแล้ว ให้ดูครับ ต้องระวังรถด้วยนะทุกคน ไปครับ ลุย จากโรงแรมเรามาตรงนี้ตลาดนะ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกัน ประมาณยี่สิบกว่านาที อุ้ย ทุเรียน แต่ไม่มีกลิ่นเนาะ
อืม
เป็นทุเรียนที่ไม่มีกลิ่นเลย
ซื้อร่มซื้อร่ม
ไปต่างชาติเยอะมากเลยอะ
นะ
อ่ะซื้อร่มให้ผู้ใหญ่ก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามก่อน ไม่ไปไปให้ไกล
ยังเดินมาไม่ถึงเลย
ไม่ใช่
ก็ซื้อร่มให้เลยก็ได้
อืมว่าเขาอยากถือแล้วแบบเนี้ย
นี่ไงถาม เอาร่มบอก ตอนนี้พอดีว่าสี่คนแต่ร่มมีคันเดียว เดี๋ยวเราต้องถามเขาก่อนว่าเขาจะเอากันไหม เอาร่มไหมคะ
ไก่เอาร่มไหม
ใช่
เอาไหม
อ่าโอเคไม่เอา โอเคงั้น ไปลุยต่อ เอ้ย สู้ตายไหมคะ สู้ตาย ฝนตกก็ไม่เป็นไร สู้ตาย โอ้ย อันนี้ใหญ่มาก ยาวมาก
เขาปิดแล้วนะเดี๋ยวโดนคน
เนื้อวัว <laughs> เนื้อวัว อุ้ยมามาดูแฮมเบอร์เกอร์ดิ ของปลอม
อันนี้นั่งกิน
อืม ใช่ สตรีทฟู้ด ของเยอะอยู่นะ อุ้ยมาม่านี่ไงซูชิ เหมือนบ้านเราอยู่นะ
อืม ใช่
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยอยู่ในจีนนะ เพิ่งจะเห็นเจ้าเนี่ยที่แบบคล้ายๆบ้านเรา เพราะปกติมันจะแบบว่าไม่ไม่จึ้งอ่ะ นี่ถังหัวโรหอย ดูก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าเราเอาเราค่อยวนกลับมาไหมหรือว่า เราอยากกินเลย ถ้าอยากกินเลยก็จะได้ซื้อนะคะ นี่อันนี้ก็อร่อยนะ
ใช่อันนี้กินร้อน
อืม อันนี้เต้าหู้ อ่า เราเดินวนๆก่อนละกัน
ๆวันนี้เขาเข้าแถวอะไรอ่ะ
นี่นี่เต้าหู้เหม็นคุณอ่ะ
เออ
อือหือ อันนี้แพ้ทางเต้าหู้เหม็นคนเนี้ย
น้ำมันใหม่อยู่เออชุดหนึ่ง
ฮะ
เอาเลยไหม
多少呢？
十五元一份
四元สิบห้าหยวน
สิบห้าหยวนโอเค
อันนี้คืออะไร
เต้าหู้เหม็นค่ะ
ฮะ
เต้าหู้เหม็น
อุ้ยนี่ผักลวกน่ากินนะเนี่ยพี่แมวนั่นคืออะไรนั่นคือผักลวกอะไร
ฮะ ไหน
เนี่ยร้อน
เหลาเป่ยจิงหัวกัวชวนชวนก็คือเป็นไม้ๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็น่าจะนับไม้นับอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเหมือนแบบไอ้หม้อไฟอะไรอย่างนั้นอะต้มต้มให้เลย กินกันเป็นคนละชุดอย่างนั้นอะเหมือนสุกี้อะไรพวกนั้นอะเออ
ๆอืมอ๋อนี่เป็นผักล้วนๆเลย
เหมือนบ้านเราก็มีนะไอ้สุกี้อย่างเงี้ย
อืม
อันนี้สิบห้าหยวนเดี๋ยวสแกนเอาก็ได้เต้าหู้เหม็นค่ะ
ใช่แล้วเต้าหู้เหม็นอยู่
คนนี้แพ้ทางเต้าหู้เหม็น
น้ำมันน้ำมันใหม่อยู่นะน้ำมันขาว
อืม เหมือนเดิมเราก็ใช้ WeChat ในการสแกนนะคะ แบบนี้ สิบห้า
ก็อยากกินอะไรบอกนะพี่แป๋วเราอยากกินอะไรอ่ะเบรกซื้อเอา กินเล่นๆเลย
อืมเนี่ยแล้วมันก็จะเสียงก็จะขึ้นมา
เต้าหู้เหม็นอยากแปลกก็ต้องกินนะ
十五元ฟูเลยอ่ะ อันนี้เป็นเห็ดทอด เห็ดทอดก็น่าจะอร่อยนะ เห็ดชุบ อืม นี่ อืมน่ากินอยู่ อันนี้ของเขา เดี๋ยวมามารอรับตรงโน้นเราจ่ายเงินแล้ว เวลาปะ ตัวเรา เขาก็จะถามว่าเราเอาความเผ็ดระดับไหน แล้วก็ถามว่าเราเอาผักชีด้วยไหม
เอาทุกอย่าง
เออ เราบอกว่าเอา นะคะ
ใส่เห็ดทอดอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวรอก่อน
เราพูดพูดว่าไงนะ
เจินมาไม่
เฉือนไม่ไหม
เจิน เจินเมอไม่
เฉือนมาไหม
เจิน
เจิด
เมอ
เมอ
ไม่
เจิดเมอไม่
แล้วเขาตอบมาหมามาก็จะ
มันมันเป็นเต้าหู้อ่ะ
ใช่ เจิดมันไม่
แล้วเขาตอบมาหมามาก็จะ
งง บอก this one หนึ่งชุด
โอเคได้ลองดูสิ
เออ ลุงไก่บอกว่าขอไม้จิ้มเยอะๆหน่อย ไม่ได้ขอเต้าหู้เยอะๆขอไม้จิ้มเยอะ
เนี่ย เนี่ย
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก่อนเดี๋ยวคนเยอะ
ไม่และไอ้นี่เขานั่งอยู่ตรงนี้คืออะไร
อันนี้
ไม่เดี๋ยวต้องต้องไอ้นี่อยู่ดีอ่ะ ต้องรอ เพราะว่าเขาแม่ค้าคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่รู้แล้วแต่เดี๋ยวก็สั่งไปก่อน แล้วคนจีน อันนี้ใช้วิธีอะไรสแกนเนี่ย
ใช้ WeChat ก็ได้ Alipay ก็ได้ นี่ อันนี้ อาสอนเลย ตรงนี้เห็นไหม สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ
ให้ฉันสแกนนะ
เราสแกนแล้ว เราจ่ายแล้ว
เอาเธอจ่ายเหรอ
แมน ไม่รู้ว่าสรุปว่าจะมาถ่ายเงินแม่หรือว่ายังไงกันแน่ก็ไม่รู้เนี่ย
มันคงไม่ไปไหนหรอกมันไปกระเป๋าเธอเดี๋ยวก็มากระเป๋าฉันอยู่แถวนี้แหละ
คือตอนแรกเราคุยกันว่าทริปเนี้ยจะเป็นทริปถ่ายเงินแม่ แต่ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน
เธอคิดว่าแม่จะรอดเหรอ
这怎么卖呢？
十八一份，可以拼，
全部都要可以吗？
可以的，都一样的，十八。
那来一份。
อ่า ถูกนะ สิบแปดหยวนเอง ก็คือเป็นเห็ดทอดนะ เราเอาทุกอย่าง เห็ดทอดเนี่ยจะบอกว่า เคยไปกินครั้งหนึ่งที่แบบอร่อยๆเลยก็คือที่คุนหมิง โอ้ คุณลุงชนโทรศัพท์เราด้วย <laughs> อืม นี่ เป็นลักษณะแบบนี้ ก็น่ากินอยู่นะ
我的是吧？
<laughs> ลง ลง ลงเขาบอกว่า เขามาก่อนนะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นมาก่อนแม่ค้าเลยบอกว่าฉันจำได้ว่าใครมาก่อนไม่เป็นไรรอแป๊บนึงนะอะไรแบบนี้ใจเย็นๆนี่ของเยอะมากนะ เดี๋ยวเราไปดูเต้าหู้เหม็นกันก่อนแล้วกัน อ้าว คุณรีวิวแล้วเหรอ
เรียกว่าถนอมอาหาร
เป็นไง ไหนลองชิม ชิมให้ดูหน่อย มามะ
ใช้ได้แต่ไต้หวันอร่อยกว่า
เหรอ
อาจจะไม่ยังไม่เจอเจ้าที่ใช่
เหรอ
อันนี้แค่เกือบใช่
เหรอ
เอาชิม
เดี๋ยวก่อน
ก็เหมือนอาหารจีนอ่ะจืดๆเอ้ยเลอะแล้วโอ้ย
นะ
เอาเนี่ย
แต่ว่ามันโอเคมันไม่เค็ม
เนี่ยปรุงเนี่ย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ไปกินที่ไหนวะเค็ม
อร่อยหอม
อืม
มามา
อร่อยจริง
เราเค็มหมดเลย
ไปดูตรงนั้น หอยเนี่ยย่างเนยอะไรเนี่ย อันนี้ต่างเห็ดใช่ไหม ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนั้น
อร่อยอ่ะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
เอายืดเดี๋ยวมาเจอตรงนี้นะ
อืม อืม อะไรเราไปแป๊บเดียวเองเหลือนี่แล้วอะสุดยอดไวอยู่ กินเลย อร่อยอยู่
สั่งนะ
อืม เราต่อจากลุงคนนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนนะต่างชาติอ่ะ
เฮ้ยเขาก็รีวิวอยู่
อืม
เขารีวิวอยู่
อืม
ผักมันกินกับอะไรวะ
อันนี้เหรอ ก็มันเป็นอันนี้ไงสุกี้ไง
อืมที่เหรอ
เนี่ย
แล้วก็เอาน้ำซอสราดเอง
ใช่ก็คือแบบ มันก็เหมือนสุกี้ชาบูบ้านเราอะที่เราเลือกเป็นไม้ๆแล้วก็แบบไม้ละเท่าไหร่อะไรว่าไป
อืม
แล้วทีนี้ก็ใส่ผักใส่อะไรก็เหมือนแบบชั่งน้ำหนักอะ
อืม
เหมือนมาล่าทั่งอะ แต่อันนี้เป็นของเป่ยจิง ปักกิ่ง อืม ไปเดี๋ยวเราไปรอเห็ดได้แล้วล่ะ
ไม่ไม่ลองกันแหละเพราะว่าเดี๋ยวจะลองกัน
เพราะว่าลุงได้แล้วอืมเดี๋ยวต่อไปก็เราละอืมไปปะ ไปให้เขาเห็นหน้า <laughs> ฉันรออยู่ ชอบล่ะ 已经付了อืมแล้วเห็ดเยอะมาก แพ้ทางเห็ดทุกครั้งเลยอะ รู้สึกว่าแบบไป กี่เมืองกี่เมืองก็ เนี่ยเห็ดทอดตลอด หืม
คือถ่ายเห็ดทีละตัว
หืม
ถ่ายเห็ดทีละตัว
อ่ะ ที่ที่ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้เห็ดอะไร เห็ดเข็ม อันนี้
ถ่ายเห็ดเขาคลุกแป้งเขาจะคลุกแป้งเห็นปะ
เห็ดนางฟ้าเห็ด ใช่เขาคลุกแป้งไว้ก่อนเลย แล้วค่อยเอาไปทอดทีเดียว ก็ไปคลุก ก็ถือว่าเลิศอะ อร่อย สิบแปดหยวนคูณห้าไปแบบ คูณกลมๆเลยนะ ก็แปดสิบบาทเอ้ยเก้าสิบบาทดิ
แปดห้าสี่สิบเก้าสิบบาท
เก้าสิบอืม เวลา เวลาก็คือเผ็ดกลาง
เนี่ยไปแล้วกินไปไหนวะไอ้เหี้ยกินกินนี่หมดวะ
อันนี้เป็นโรคแพ้ เต้าหู้เหม็น
ต้องเข้าใส่
ต้องวิ่งเข้าหา เล่าประสบการณ์เรื่องเต้าหู้เหม็นให้ฟังหน่อยดิที่แบบว่าครั้งแรกอะที่เจออะ
ครั้งแรกที่ไต้หวัน เราสองคนเดินกัน
อืม
จำไม่ได้ว่าตลาดตลาดอะไร จำตลาด
ซีเหมือนติง
เหรออ่านั่นแหละเราเดินไปเรื่อยๆแล้วก็บอกเอ้ยทำไมถนนเนี่ยเหม็นเหม็น
อืม
เหม็นแบบแบบเหมือนน้ำเน่าในท่อท่อไอเสียเราสองคนบอกเหม็นมากเลยโอ้นึกในใจโอ้ตลาดนี้ใช้ไม่ได้ พอเดินไปสักพักนึงเอ้า คนมาเข้าแถวอะไรทำอะไรกันพอเดินเข้าไปใกล้ๆนั้นน่ะอ๋อ หาสาเหตุเจออะไรเหม็นๆมันคือเต้าหู้เหม็นนี่เอง
อืม
เรา เราไม่ได้ทำอะไรเลยพอเห็นปุ๊บเราทำไม
พุ่ง
พุ่งเข้าใส่เลยเข้าแถวเลยเออ
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ใช่เหม็นมาก แต่ตรงข้ามคืออร่อยมาก
แต่ก็อร่อยมาก จริง
นั่นคือเต้าหู้ที่อร่อยที่สุดตั้งแต่กินมา
จริงอันนี้เห็นด้วยอร่อยจริงๆอร่อยแบบมากๆเลยไม่เคยคือมันเป็นครั้งแรกด้วย
ก็ก็เลยเป็นสาวกของเต้าหู้เหม็นเลย
ตั้งแต่นั้นมา ไปโอ้ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิว อันนี้เขาวางล่มนะเนี่ย
อืม
เราต้องถือเอา
จะชิม
เอาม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 ากินก่อน อุ้ย มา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 มันไอ้นี่ ความ เดี๋ยวนะ เป็นไง เดี๋ยวถือแบบนี้ก็ได้ ถืออย่างเงี้ย
อืม
ถืออย่างเงี้ย เออ
มันก็คือข้าวกรอบๆอ่ะ
อืม ลมมาแล้ว
กรอบๆร้อนๆ
อืม
ถ้ามีซอสมะเขือเทศน่าจะอร่อยนะ
อืม
ต้องมีซอส
ก็ใช้ได้ โอ้มันใหญ่อะ
แค่ปากเลย อืมเห็นไหม
ถ้าเป็นที่บ้านเราอ่ะ จะมีรสให้เลือกเยอะกว่านี้ แต่ที่นี่เขาจะแบบรสเดียวเลย นั่นคือหม่าล่า เจ้าดีเจ้าเดิม
ดูแล้วพี่แป๋ว
โอ้ยจะฉุนอะ
รู้สึกฉุนพี่แป๋วไม่ใช่สายกินอย่างนี้นะ
<coughs>
เข็มทองอร่อย
อืม ฉุนอะ ฉุนหม่าล่านิดนึง แต่อร่อยนะ
อืม
เราจามอีกแล้ว อยู่ใกล้จมูก ไปเดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นบ้าง
ร้อนนะ เดี๋ยวเรากินให้หมดด้วย อร่อยอร่อย